ตายทั้งกลม หรือผีตายท้องกลม ความเชื่อเรื่องผีเป็นสิ่งที่อยู่กับผู้คนมาอย่างยาวนานคำว่าตายทั้งกลมมีเฉพาะเพศหญิงเท่านั้นเพราะชื่อนี้หมายถึงผีที่แม่ตายไปพร้อมกับเด็กหรือลูกในท้องซึ่งส่วนใหญ่แล้วผีตายทั้งกลมที่เสียชีวิตขณะคลอดลูกนั้นถือเป็นการตายโหงอีกรูปแบบหนึ่งที่ทิ้งความทุกข์ทรมานให้แก่ดวงวิญญาณเป็นอย่างมากจนทำให้มีความเชื่อว่าดวงวิญญาณนี้มีความทุกข์ทรมานมากดวงวิญญาณเหล่านี้จะไม่ไปผุดไปเกิดเพราะมีความห่วงหาอาทรอยู่ดวงวิญญาณจึงไม่ไปไหนเป็นที่มาของความเฮี้ยนผู้คนต่างมักจะกลัวคำว่าตายทั้งกลมเป็นส่วนใหญ่ที่มาของคำว่าตายทั้งกลมถูกสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าตายทั้งกลมซึ่งกลมเป็นภาษาเขมรที่แปลว่าทั้งหมดนอกจากนี้คำว่ากลมในผีตายทั้งกลมยังถือเป็นคำไทยโบราณเก่าแก่ที่มีจารึกเป็นหลักฐานอยู่ในศิลาจารึกสุโขทัยและยังมีปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระร่วงว่าการตายทั้งกลมจึงหมายถึงการตายทั้งแม่และลูกในเวลาเดียวกันนั่นเองยกตัวอย่างจากเรื่องแม่นาคที่เราเห็นบ่อยในภาพยนตร์ความเชื่อของหมอผีจะเชื่อกันว่าการทำของคลั่งหรือน้ำมันพรายจะต้องได้จากการทำพิธีจากผู้ที่ตายทั้งกลมเท่านั้นถึงจะเห็นผลต่อมาจึงมีการทำพิธีให้ผู้ที่ตายทั้งกลมจะต้องมีการทำพิธีตัดสายใยวิญญาณเพื่อมิให้ผู้ทำคุณไสยมนต์ดำเข้ามาฉวยโอกาสจากผู้ที่ตายทั้งกลมได้เพราะผู้ที่ตายทั้งกลมนั้นดวงวิญญาณมีความทุกข์ทรมานอยู่แล้วการที่หมอผีเข้ามาทำพิธีต่างๆจะทำให้หญิงที่ตายทั้งกลมมีความเฮี้ยนหรือห่วงมากขึ้นการตัดสายใยวิญญาณจึงเกิดขึ้นในพิธีนั้นจะต้องให้มีผู้ที่มีวิชาเท่านั้นผู้ที่มีคาถาอาคมไม่พอนั้นจะทำไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นของก็จะเข้าตัวการตัดสายใยวิญญาณจะใช้เคียวหรือมีดดาบตัดแต่ถ้าวิญญาณของคนตายนั้นแรงมากก็จะตัดฝ้ายไม่ขาดหรือไม่ก็หน้าศพจะแดงขึ้นเรื่อยๆถ้าเป็นเช่นนั้นพ่อหมอก็จะต้องเอาเคียวหรือมีดดาบนั้นสับลงไปที่หน้าผากพร้อมกับบริกรรมคาถาหรือถ้ายังเฮี้ยนอยู่ก็ต้องลงอาคมมากขึ้นอีกทำจนกว่าศพนั้นจะคืนเป็นปกติการผ่าจ้านหรือการตัดสายพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากเคยมีบางครั้งที่พ่อหมอต้องเอามีดสับหน้าศพจนเละแล้วญาติสะเทือนใจจนต้องห้ามพ่อหมอก็มีถ้าเกิดกรณีอย่างนั้นคนทำพิธีจะโกรธมากเพราะถือว่าทำพิธีไม่สำเร็จและวิญญาณของคนตายอาจจะหวนกลับมาทำร้ายตนได้การตัดสายใยวิญญาณจะไม่ใช่แค่ผู้ที่คลอดบุตรแล้วตายเท่านั้นประสบอุบัติเหตุแล้วตายทั้งแม่และบุตรก็ถือว่าตายทั้งกลมได้เช่นเดียวกันในพิธีนั้นจะนำเอาศพของหญิงสาวที่ตายทั้งกลมนำมาผ่าเอาลูกในท้องออกการผ่าศพผู้เสียชีวิตจากการตายทั้งกลมนั้นได้ทำพิธีกรรมที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วจึงเริ่มผ่าด้วยมีดที่ได้รับสืบทอดมาและก่อนที่จะเผา จะต้องมีการตัดสายแม่และสายลูก ศพของลูกนั้นจะต้องเอาไปฝังไม่ให้เผา และนำร่างเด็กไปฝัง ส่วนแม่นำไปเผา ซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณ ไม่อย่างนั้นจะอยู่ไม่สุข มีแต่เรื่องเดือดร้อน ซึ่งผู้ที่ทำพิธีกรรมในการผ่าเด็กออกจากท้องแม่ที่เสียชีวิตนั้น ทางญาติต้องให้ความยินยอมพร้อมใจด้วย หากใครไม่ทำตาม ครอบครัวนั้นจะอยู่ไม่เป็นสุข จะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาอีกมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งก็เป็นเรื่องราวความเชื่อ ประเพณีโบราณที่สุดสะพรึงกันเลยทีเดียวค่ะ